สวัสดีเพื่อนๆชาวตำนานมังกรหยกMทุกท่านครับ วันนี้ผม KrukritFocus จากช่อง KrukritFocus ก็จะมารีวิวตัวละครสายถัดไปนะครับ ทีนี้เราจะมาดูกันว่าเราจะเริ่มรีวิวสายไหนดีนะครับ ตอนนี้ที่เรารีวิวผ่านไปแล้วนะครับ ก็คือจะมีกระบี่แล้วก็ปราณ คราวนี้ก็เหลือฝ่ามือพลังแล้วก็ skill ทีนี้เนี่ยแต่ละตัวก็มีจุดดีจุดเด่นนะครับ แต่ว่าผมว่าเรามารีวิวสายไอ้เรื่องของ skill กันดีกว่านะครับ เพราะว่าหลายๆตัวก็สามารถเอาไปเล่นร่วมกับทีมอื่นได้ดี โอเค ทีนี้พอเราจะมารีวิวสาย skill ก็จะเหมือนกับที่เราทำคลิปที่ผ่านๆมานะครับ เราจะไล่จากพวกมหากาพย์ให้หมดก่อน แล้วจากนั้นก็จะค่อยเข้าสู่ตำนานแล้วก็เทพนิยาย เพราะฉะนั้นตัวแรกที่ผมจะเริ่มรีวิวก็คือตัวมหากาพย์นะครับ ก็คือลี้มกโช้ว มาดูกันนะครับ
识相就把玉女心经交出来。
ลี้มกโช้วนะครับ เป็นตัวละครของค่ายมังกรหยก2นะครับ ความสามารถของเขาซึ่งได้นิยามไว้ก็คือครับ ลดรักษาล่อลวงแล้วก็ damage พิษนะครับ ซึ่งจุดเด่นของเขาก็จะตามนี้เลยครับ ทีนี้เรามาดูนะครับว่า skill ของเขามีอะไรบ้าง มาดูขั้นแรกครับ ขั้นไฟ1นะครับ ขั้นไฟ1 up คุณภาพพรสวรรค์บอกว่า จะทำให้ตนเองเพิ่มโอกาสเกิดผล skill ประเภทเกิดผล 5% ต่อเนื่องถึงจบการต่อสู้นะครับ เพราะฉะนั้น skill ไหนที่ประเภทว่ามีโอกาสเกิดผล ถ้าเราไปไล่ดูคำแปลภาษาไทยมันไม่มีหรอกครับ เพราะว่าไอเนี่ยมันแปลมาจากภาษาจีน เพราะฉะนั้นถ้าตีความไม่ชัดเจนก็คือ skill ประเภทที่มีโอกาสเกิดนะครับ เช่นมีโอกาสเกิดขึ้น 40% ก็บวกไปเป็นอีก 5% เป็น 45 อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็จะเอา 5% เนี้ยบวกให้เลยใน skill ขั้นไฟอื่นๆนะครับ ว่าตัวไหนควรจะมีโอกาสเกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับ ซึ่ง skill นี้ถือว่าดีนะครับ ก็คือบวกเพิ่มให้เราทุกอัน น่าจะถือว่าดีมากด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะมันบวกให้ทุกอันเลย 5% คราวนี้เรามาดูขั้นแดนยานขั้น2ไฟ2นะ บอกว่าชื่อท่าเข็มเงินน้ำแข็ง <coughs> ซึ่งท่านี้จะเป็นท่า ulti หรือท่าไม้ตายของเขานะครับ บอกว่าสร้าง damage พลังภายในให้ฝ่ายศัตรูทั้งหมด 306% ของโจมตีนะครับเรามาวิเคราะห์ตรงนี้ก่อนนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมถือว่าไม่เยอะนะครับ ในท่า ulti หรือท่าไม้ตาย เพราะว่าการสร้าง damage พลังภายใน 306% เนี่ย ถ้าเทียบกับตัวละครอื่นที่ผ่านมาที่เรารีวิวผ่านไปเนี่ย ส่วนใหญ่ base มาตรฐานจะอยู่แถว 358 เนี่ยจะเจอบ่อยๆเลย เพราะฉะนั้นไอ้นี้ 306 ก็ไม่ได้ต่างมากน้อยกว่ากันมากเท่าไหร่ แต่ว่าก็ถือว่าไม่ได้มากนะครับ ก็ดีตรงที่ว่าสร้างให้ฝ่ายศัตรูทั้งหมด เท่ากับ 306% ของโจมตี แล้วก็มีโอกาสนะครับ 36.24 แต่ว่าไอ้อย่างเงี้ยผมมองว่าไอ้ skill ไฟ 1 มันจะเกิดผลครับ ก็คือมันจะมาบวกให้อีก 5% ก็จะกลายประมาณ 41.24 นะครับ ก็คือประมาณดีว่า 41% นะครับ จะมีโอกาส 41% ทำให้เป้าหมายถูกพิษ ก็ถือว่าดีขึ้นเยอะเลยนะครับ เกือบจะครึ่งแล้ว แต่ยังไม่ถึงครึ่ง นะครับ แล้วก็แต่ละรอบจะถูก damage พิษ 100% นะครับ ของโจมตีต่อเนื่อง 2 รอบ เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆก็คือในท่า ulti ขั้นไฟ 2 เนี่ย ยังไงก็ตามเนี่ยสร้าง damage พลังภายในให้ศัตรูทั้งหมด นะครับ 306% เนี่ยของโจมตี นี่คือ fix ตายตัวโดนทุกตัวแน่นอน นะครับ นี่ของตายได้แน่นอน แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งมันจะมีโอกาส 41% ทำให้เป้าหมายที่เรายิงไปทุกตัวเนี่ยถูกพิษนะครับ ถ้าถูกพิษก็จะโดน damage พิษ 100% ของโจมตี ฟรีๆต่อเนื่องไปอีก 2 รอบ ประมาณนี้ ถือว่าผมว่า skill ไฟ 2 เนี่ย ถือว่า เฉยๆนะ รู้สึกก็โอเคครับ แต่ว่าไม่ได้รู้สึกว่าว้าวอะไรนะครับ ก็ปกติ นะครับ ในขั้นต่อไปก็คือขั้นแดนยานขั้นไฟ 3 ชื่อท่ากระบี่สะบั้นลัก บอกว่าเกิดผลเมื่อโจมตีทั่วไปมีโอกาส 75% ลดโบนัสรับการรักษาของเป้าหมายลง 50% ต่อเนื่อง 2 รอบ เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้มันเป็นคำว่ามีโอกาสนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้ 75% จะเพิ่มเป็น 80% เลย นะครับ เกิดผลเมื่อโจมตีทั่วไปนะครับ ก็คือตีทั่วไปก็คือ ตีไม่ได้ใช้ skill ครับ จะมีโอกาส 80% นะครับลดโบนัสการรักษาของเป้าหมายไอ้นี้มันเสียนิดเดียวตรงที่มันไม่ได้ตีการตีทั่วไปมันตีเป้าหมายเดียวไง มันไม่ได้ตีหมู่ ถ้ามันตีหมู่มันจะโคตรเก่งเลยนะครับ มันจะเป็นเตี๋ยเมี่ยง2เลย นะครับ แต่อย่างนี้ก็โอเคอยู่ตรงที่ว่ามันตีตัวไหนตัวนั้นก็จะได้รับการรักษาลดลงนะครับ 80% เฮ้ยมีโอกาสเท่าดีมีโอกาส 80% ซึ่งโอกาสติดก็เยอะมากแล้วนะครับ ลดโบนัสการรักษาเป้าหมายลงครึ่งหนึ่ง 50% นะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้อยู่ดีอยู่ครับ ทีนี้มาถึงขั้นไฟ 4 บอกว่า ท่าของมันก็คือหมัดโฉมสะคราน บอกว่าโจมตีมีโอกาสเกิดผล 35% สร้าง damage พลังภายในโจมตีใส่เป้าหมายเพิ่มอีกนะครับ 100% แล้วก็ล่อลวงเป้าหมายต่อเนื่องหนึ่งรอบมาเอาให้ชัดเจนนะครับ ในท่านี้ถ้าขั้นไฟ 4หมัดโฉมสะครานเนี่ยบอกโจมตีนะครับ ไม่ได้บอกโจมตีทั่วไป คือโจมตีจะใช้ skill หรือตีทั่วไปก็ได้หมดนะครับ มันมีโอกาส 35% มันก็ยังไม่ถึงครึ่งนะครับ สร้าง damage พลังภายในโจมตีใส่เป้าหมายเพิ่มอีก 100% แล้วก็ล่อลวงเป้าหมายต่อหนึ่งรอบ เพราะฉะนั้นข้อเสียของท่านี้คือมัน มันแค่ 35% นะครับมันน้อยไปนิดนึงโอกาสติดให้ดีควรจะสักเกิน 50% กำลังสวย นะครับแต่นี่มันน้อยไปหน่อยเพราะท่านี้มันดีนะครับแต่เสียตรงโอกาสติดมันน้อย นะครับ สร้าง damage พลังภายในโจมตีเป้าหมาย 100% นะครับ ก็โอเคแต่ว่าที่เด่นก็คือและล่อลวงเป้าหมายต่อเนื่องหนึ่งรอบ ล่อลวงก็คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยไปตีเพื่อนนะครับ แต่ว่าศัตรูเวลาตีเพื่อนคือตีท่าธรรมดานะครับสมมติว่ามันถึงคิวที่ศัตรูต้องตีแล้วนะครับ แทนที่ศัตรูจะทำอย่างอื่นอะไรไงมันไม่ทำอะไรครับมันจะไปตีธรรมดาใส่เพื่อนหนึ่งที นะครับเสียดายนะถ้ามันแบบแช่ตีใส่เพื่อนได้นี่โอ้โห เรื่องนี้จะ แม่นางลี้มกโช้วนี่จะขึ้นมาเป็นคู่แข่งจูจี้เย็กเลยแต่นี้มัน แค่ตีธรรมดาพูดง่ายๆก็คือ ไอ้ล่อลวงเนี่ยมันคล้ายซีซี แต่มันดีตรงที่ว่า มันไปทำร้ายเพื่อนพวกเดียวกันอีกไปลดเลือดเพื่อนพวกเดียวกันอีกนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าถ้าเรา ทำให้ศัตรูติดซีซีก็คือเราก็ไม่โดน damage หนึ่ง turn ถูกไหมครับไอ้นี้ก็เหมือนกันยังไงมันก็ไม่โดน damage พวกเราก็ไม่โดน damage แล้วแต่แถมมันจะไปตีกันเองอีก นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าท่านี้ดีมากเสียอย่างเดียวอย่างที่บอกมันติดยากครับ 35% เอง นะครับ แล้วก็มาถึงขั้นไฟ5นะครับ วิชาตาข่ายฟ้าดินเพิ่มค่าโจมตีตนเอง 1,800 โอ้โหแบบท่าเนี่ยกิ๊กก๊อกนะครับคิดพวกมหากาพย์เนี่ยมันจะชอบมีท่าแบบ ในสักท่าหนึ่งอะที่แบบไร้สาระนะครับ ซึ่งลี้มกโช้วมาไร้สาระท่าเนี่ยครับเพราะว่า 1,800 ถ้าเราคิดนะครับเพิ่มค่าโจมตี 1,800 เนี่ยลี้มกโช้วผมเป็นตัวกากสุดแล้วใน skill ที่เป็นระดับมหากาพย์นะครับ นะสะนะครับไม่ได้มีความเก่งอะไรมากมาย นะครับโจมตีอยู่ที่ 147,000 นะครับ 140,000 กว่า แต่ถ้าไฟ5บอกเพิ่มให้ 1,800 1,800 จาก 140,000 เนี่ยเพิ่มประมาณ 1% หน่อยๆเองนะครับ เพราะฉะนั้น ไม่ค่อยมีผลนะครับอย่างที่บอกเราพูดอย่างเงี้ยก็ยังไม่ค่อยเห็นภาพคิดง่ายๆนะครับเหมือนกับอยู่ๆวันดีคืนดีเราได้อ่างเปามา 140,000 ได้เงินลาบลอยมา 140,000 โบนัส แล้วอยู่ๆจะมาให้อีก 1,800 ก็เอาได้มาเราก็เอาครับแต่ว่าความรู้สึกว่าดีใจตื่นเต้นหรือมีนัยยะสำคัญมันน้อยแล้วครับ นะพออยู่ๆสมมติได้โบนัสได้อะไรมา 140,000 กับ 150,000 ครับ แล้วอยู่ๆ ได้มามีคนบอกเอ้ยมาช่วยอะไรหน่อยเดี๋ยวให้อีก 1,800 เราไม่ค่อยรู้สึกหรอกครับเพราะว่าไอ้ตรงนี้ไอ้ 140,000 มันเยอะกว่าเยอะนะครับ ทีนี้ขั้นไฟ6ก็มาตรฐานครับไม่ได้มีอะไร เพราะฉะนั้นสรุปนะครับลี้มกโช้วเอ้ยยังไม่สรุปก่อนสิเรายังไล่ไม่หมด ทีนี้เราก็จะมาดู นะครับ ในส่วนของวรยุทธ์นะครับ เนี่ยสังเกตลี้มกโช้วผมไม่ได้เอามาเล่นเลยนะครับไม่ใส่วรยุทธ์อะไรเลย ที่เกมแนะนำมี2ชุดก็คือ เป็นนะครับกระบี่ เราใส่ไปก่อนนะครับจะได้เห็นภาพโอ้นะ ขอโทษด้วยครับจริงๆน่าจะใส่แต่แรกจะได้ไม่เสียเวลา นะครับ เฮ้ยมันน่าจะมีแบบใส่ auto ให้หมดเลยนะครับแต่ แม่ลองแล้วกันกดไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่าก็ไม่น่าจะนานมาก ก็ใส่ไปให้หมดเลยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็เห็นภาพแล้วครับ โอเคเราใส่กระบี่สายฟ้าฟาดไปหมดแล้วนะครับ ทีนี้มาดูว่าแล้วกระบี่สายฟ้าฟาดเนี่ยที่เขาแนะนำเนี่ยเหมาะกับแม่นางลี้มกโช้วไหม กดเข้าไปดูครับ กระบี่สายฟ้าฟาดนะครับบอกว่าถ้าเราใส่แค่2เซตนะครับหรือ2ชิ้นพูดง่ายๆโจมตีมันจะบวก800ซึ่งอย่างที่บอกไร้สาระนะครับ800ยิ่งขนาด 1,600 ผมยังบอกว่าไม่มีผลไม่มีนัยยะอะไรเลยอันนี้800จากพลังโจมตีปกติ 147,000นะครับโอ้โหยิ่งไม่มีผลใหญ่เลยครับกิ๊กก๊อกมาก นะครับ status 4บอกว่า status เซต4นะครับใส่4ชิ้นบอกว่าเลือดบวกอีก 8,000 ก็ไร้สาระครับเลือดระดับที่เล่นเลเวล110เป็นล้านนะครับไม่ใช่ล้านเดียวด้วยหลายล้าน มาเพิ่มให้ 8,000 ไม่ค่อยมีผลครับ มันจะมีผลแค่เซตสุดท้ายก็คือ status เซต6โจมตีบวก 8% นะครับเยอะนะครับ 8% ใช่ไหมไอ้อย่างตัวเนี้ยของผมมัน 147,000ใช่ไหมครับ นะ ผมตีว่า 150,000แล้วกันนะคิดง่าย นะครับ เพราะฉะนั้น 150,000เนี่ย นะครับโจมตีบวก 8% มันบวก 12,000 นะครับ ไอ้เซต6ไอ้นี่โจมตีเซต2บวก800คิดดู800มีผลอะไรไม่มีแต่ว่าโจมตีเนี่ยบวก 12,000 จาก 150,000ถือว่ามีผลแล้วเว้ยเยอะใช้ได้ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะใส่วิชากระบี่สายฟ้าฟาดให้แม่นางลี้มกโช้วควรจะใส่เซตครบ6เลย นะครับครบ6เลยนะครับ เพราะว่า ถ้าไม่ใส่ครบ6เนี่ยมันเด่นแค่อันที่6ครับ เซต6เซต2เซต4ไม่เด่นเลย เพราะฉะนั้นถ้าไม่ใส่6อย่าใส่ ทีนี้มาเทียบกับ นะครับฝ่ามืออสนีบาตบ้าง ถ้าเราใส่แม่นางลี้มกโช้วเกิดอะไรขึ้นมาดูความต่างนะครับ ฝ่ามืออสนีบาตบอกว่าถ้าเราใส่เป็นเซต2พลังภายในระบบ 12% โอเคครับบวกเป็นเปอร์เซ็นต์ถือว่าโอเคอยู่ นะครับ ถ้าใส่เซต4เลือดบวก 16% ก็โอเคอยู่เช่นเดียวกัน นะครับ เพราะว่า 16% เยอะนะครับเป็นล้านเลยนะเป็นแสนเลยครับเลือดบวก อันนี้เลือดบวก 8,000 เอาขอดูเล่นๆนะ ลี้มกโช้วที่ผมไม่ใช้เลย นะครับ ว่ามันมีความเก่งมันมีเลือดเท่าไหร่ ได้รู้ว่าบวกออกมาแล้วเท่าไหร่
识相的
เลือดผมตอนนี้
就把玉女心经交出来。
เลือด1,700,000 1,750,000ถือว่า1,800,000นะครับปัดเศษขึ้นนะครับ 1.7 1,800,000 ลี้มกโช้ว
识相的就把玉女心经交出来。
1,800,000 เลือดเพิ่ม 16% จาก 1.8 ล้านนะครับโอ้โห ขี้เกียจคูณนะครับตอนนี้ไม่ได้กินกาแฟง่วงนอนมาก็ตีง่ายๆ สมมติ 1.8 ล้านเพิ่ม 10% ก็ 180,000แล้วเนี่ยไอ้นี้เพิ่ม 16% นะครับ ผมว่าน่าจะ2มันประมาณ200,000 200,000กว่าครับ200,000 250,000ขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโหเลือดบวกคิดดูเลือดบวก 250,000กับไอ้เลือดของเซต กระบี่สายฟ้าฟาดบวก 8,000 โอ้คนละเรื่องครับ 250,000กับ 8,000 โอ้ ครับเพราะฉะนั้นถ้าเราดูแค่2อันเนี้ย อัศนียบาทดีกว่าเยอะเลยครับ ทีนี้มาดูเซตสูงสุดเซต6ถ้าใส่6ชิ้น โจมตีเกิดผลมีโอกาส 60% ทำให้ damage พลังภายในครั้งนี้เพิ่มขึ้น 12% นะครับหากเป้าหมายอยู่สถานะเจ็บภายในจะมีโอกาสอัพเป็น 100% ท่านี้ดีเหมือนกันครับแต่ว่ามันยังไม่สุดตรงที่ว่า ถ้าเราเทียบกับเซต2นี้ที่ผมบอกเซต2พลังภายในบวก 12% fix เลย ใส่แค่2ชิ้นเอาไปแล้วครับพลังภายในบวก 12% ทีนี้เราอุตส่าห์อดทนใส่ไปจนครบ6ชิ้น นะครับ มันบอกว่าโจมตีเกิดผลมีโอกาส 60% มีโอกาสแค่ 60% นะครับทำให้ damage พลังภายในครั้งนี้เพิ่มขึ้น 12% ก็เพิ่มขึ้นเท่ากัน แต่ว่าไอเซต2เพิ่มขึ้นพลังภายใน 12% เนี่ยเพิ่ม 100% แต่ไอเซต6ไม่ 100% นะครับมีโอกาสทั้งเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้นะครับโดยมีโอกาสเพิ่มอยู่แค่ 60% แล้วโอกาสพลาดอีก 40% นะครับและมันบอกต่อหากเป้าหมายอยู่ในสถานะเจ็บภายในจะมีโอกาสอัพเป็น 100% ก็คือเต็มที่ก็เท่ากัน ครับไอเซต6เนี่ยเต็มที่ก็เบิ้ลมาเท่ากับเซต2จากเดิมเซต2 12% ตัวมันเองถ้าติดก็จะ 12% เท่ากันก็รวมเป็น 24% นะครับ เพราะฉะนั้นจากที่ดูเนี่ยเราไม่สามารถ ผสม2สายนี้เข้าด้วยกันได้ไม่สามารถใส่ C2 ได้ครับ ใส่ไปโคตรกากเลยครับ rune อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้น rune อย่างนี้ ท่านต้องเลือกเลย1อัน1เซตจะเลือกไปเซตไหนก็ได้ ถ้าต้องการพลังโจมตีประมาณว่าอย่างที่บอกครับถ้าเกิดสมมติเราเนี่ยพลังขี่คู่แข่งสักหน่อย เก่งกว่าคู่แข่งสักหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะมาเลือกกระบี่สายฟ้าฟาดเพราะว่ามันจะเพิ่ม การโจมตีให้เราเยอะพอสมควรเลย นะครับเยอะเยอะเยอะดีเลยครับ นะครับแต่ถ้าเกิดเราสู้กับศัตรูที่พลังสูสีกับเราหรืออาจจะเก่งกว่าเรานิดหน่อย ก็ควรจะมาเลือกฝ่ามืออัศนียบาทเพราะว่าฝ่ามืออัศนียบาทก็ได้ทั้งทำ damage พลังภายในบวก 12% แล้วก็ได้เลือดเพิ่มอีกบวก 16% ตายยากขึ้น แล้วก็โจมตีก็มีโอกาสนะครับทำให้พลังภายในเพิ่มอีก 12 เป็นรวมเป็น 24% ได้เลย เพราะฉะนั้นจากที่เราดูตรงนี้เนี่ยทุก skill ของ ฝ่ามืออัศนียบาทดีหมดนะครับ แต่กระบี่สายฟ้าฟาดจะดีต้องใส่ให้ครบเซตเพื่อไปโจมตีบวก 8% เพราะฉะนั้นตรงนี้เพื่อนเลือกได้เลยนะครับว่าอยากใส่เซตไหน นะครับตามใจชอบ นะครับ ผ่านจากวรยุทธ์ครับ ไปดูในเรื่องของ การทำไฟลุง ไฟลุงของแม่นางลี้มกโช้วนะครับซึ่งเป็น skill กับสาย skill เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ง่วงนอนมากเลยตอนนี้นะครับปกติผมวันผมกิน กาแฟเป็นเหยือกเลยนะครับวันนี้ไม่ได้กินมาดูนะครับโอ้โหใกล้กันสบายๆครับ ลี้มกโช้วเนี่ยในเรื่องการทำไฟลุงเนี่ยเหมือนตูยีเป๊ะๆนะครับ ก็คือขั้นที่1ก็คือทำอึ้งยะสือ นะครับใช้อึ้งยะสือเป็นตัวทำไฟลุงขั้นที่2เป็นอั้งชีกง กับกระบี่อะไรก็ได้หนึ่งคนที่เป็นเทพนิยาย นะครับขั้นที่3เป็น เฮงเต็งเอียงแล้วก็มีฝ่ามือแล้วก็ skill นะครับเหมือนกันเป๊ะนะครับเพราะฉะนั้น ตูยีกับลี้มกโช้วการทำไฟลุงเหมือนกันทำ1ได้2ครับแล้วก็เป็นสายพิษทั้งคู่นะครับ ทีนี้ คัมภีร์คงไม่มีอะไร โอเค ทีนี้เราจะจัดสายพิษจัดยังไงดี โอเคมาดูกันนะครับ โดยใช้ลี้มกโช้วประกอบ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดจะทำทีมพิษนะครับโดยมีลี้มกโช้วหนึ่ง เราก็อาจจะเอา ถ้ามีนะครับคิวโชยิมเป็นแทง นะครับเอายังคงต้องมีอยู่แล้วครับก็ใส่มันอยู่ที่ตำแหน่งหนึ่งแต่ชอบตำแหน่งก็ได้ จากนั้น ก็ถึงคิวของแม่นางลี้มกโช้ว ละกัน ครับ แล้วก็ ตัวมาตรฐานครับ เสี่ยวเจียวหรือว่า จิวแปะทงก็ได้ ครับแต่ตอนนี้ผมใส่เสี่ยวเจียวแล้วกันนะครับ แต่ใครจะใส่จิวแปะทงก็ยิ่งดีแต่เพียงแต่จิวแปะทงเพิ่งเข้าอะครับถ้าจะปั้นก็ต้องใช้เวลาสักหน่อย เลือกแทนตัวใดตัวหนึ่งนะครับถ้าใส่เสี่ยวเจียวไม่ต้องใส่จิวแปะทงถ้าใส่จิวแปะทงไม่ต้องใส่เสี่ยวเจียว ครับ ทีนี้เหลืออีกหนึ่งตำแหน่งครับ เพราะฉะนั้นแล้วแต่ท่านครับ ปิกไว้เท่านี้ถ้าเกิดจะใส่ลี้มกโช้ว ถ้าเกิดบ้าในเรื่องของ พิษหนักๆก็อาจจะใส่เป็น ครับ ถ้าบ้าพิษหนักๆก็ใส่เป็นตัวยีก็ได้ครับ อย่างนี้เราก็จะพบว่า ตัวที่แจกพิษเนี่ยมีถึง3ตัวแล้วนะครับจริงๆคิวเชยิมก็แจกพิษนะครับแต่ว่ามันเป็นพิษที่ว่าแบบน้อยๆนะครับ ก็หลักๆก็จะมีเท่านี้เพราะฉะนั้นข้อดีก็คือมันจะเอื้อให้คู่แข่งมีโอกาสติดทับสแต็กพิษได้เยอะ แล้วก็ตัวเอายังคงโทษทีตัวคิวเชยิมจะตายยากขึ้นนะครับ ถ้าคู่แข่งติดพิษนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับในการจัดถ้าอยากได้ พิษหนักๆแต่ถ้าเกิดว่าเอาชัวร์ก็อาจจะใส่ ใส่แม่นางจิวจี้เย็กเข้าไปอีกคนก็ได้ครับช่วยทำ damage เพราะว่าถ้าเราใส่เมื่อกี้เราใส่ตูยีเนี่ยทีมมันจะไม่ค่อยมี damage นะครับพี่ดูจะเน้นให้ใช้แต่พิษเนี่ยเผาศัตรูให้ตายไป แต่ถ้าเราใส่ จิวจี้เย็กก็จะเป็นตัวช่วยเร่งครับ ฟาดฟันทำให้คู่แข่งใกล้ตายแล้วพอโดนพิษเข้าไปอีกก็จะตายหนักยิ่งขึ้น นะครับ ก็โดยหลักจะประมาณนี้ทีนี้ เรามาดูว่าแล้ว ในส่วนของ ค่ายกล ใส่อะไร เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวแรกนะครับของ สาย skill เพราะฉะนั้นก็มาดูค่ายกลนิดนึง เราก็จะพบว่า skill ค่ายกลเนี่ยถ้าเป็นตัวแรกมังกรพยัคฆ์เนี่ย เราก็จะมาดูว่ามัน คุ้มไหมที่จะ up ตัวนี้เข้ามาครับ มันบอกว่าเราไม่สนใจไอ้เลือดบวกพันอะไรพวกนี้นะกิ๊กก๊อกเกาะบวก50เราดูด้านล่างนะครับ ตอนต่อสู้ความเร็วของจอมยุทธอาชีพสาย skill กับสายปานในทีมบวก 10% เพราะฉะนั้นตัวนี้ใช้ได้ครับเพราะว่าตัวนี้ มันบวกความเร็วให้สาย skill ด้วยแต่เพียงแต่ว่า สาย skill เนี่ย ถ้าเราดูตามนี้นะครับ ที่เราจัดไว้มันจะมีตัวเดียวที่มีผลเยอะก็คือตัวจิวจี้เยียกเนื่องจากว่าจิวจี้เยียกถ้าได้ออกไปฟันก่อนมันได้เปรียบนะครับมันได้เปรียบนะครับขณะที่ตัวอื่นมันไม่ถึงกับขนาดจำเป็นมากขนาดนั้นนะครับ นะออกพิษก่อนเพราะว่าพิษมันเกิดผลตอนจบครับขอให้อย่าโดน stun ก็แล้วกันอย่าให้โดน stun ได้ทำ damage ไปให้คู่แข่งติดพิษก็ถือว่าโอเคแล้วครับจะออกก่อนออกหลังก็ไม่ถึงกับมีผลมากมันไปออกผลตอนจบ turn นะครับเพราะ มันไม่ใช่จบ turn มันมีผลเมื่อจบการต่อสู้นั้นมันก็จะ ต้องเรียกจบ turn ดีเนาะมันจะมีผลตอนจบ turn นะครับก็จะส่งผลแต่ว่า ตอนที่ตีอยู่ไม่ค่อยมีผลมากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ใช้ได้ครับมังกรพยัคฆ์เพิ่มความเร็วถ้าเรารู้สึกว่าเราช้าไปถูกคู่แข่งอัดแทบน่วมแล้วครับก่อนจะเข้า turn เราก็ นะครับเลือกมังกรพยัคฆ์ได้5ธาตุ8ทิศ นะครับ skill ค่ายกลก็เลือกได้ครับเพราะว่า skill ค่ายกลของ5ธาตุ8ทิศก็เป็นแบบเหมือนกับกลางๆนะครับ เพราะว่ามันบอกว่าตอนต่อสู้ก่อนสุดท้ายของจอมยุทธเบอร์1กับเบอร์5บวก 15% เพราะฉะนั้นเบอร์1กับเบอร์5ของเราตัวแรกกับตัวท้ายของเราจะอึดกว่าปกตินะครับเพราะฉะนั้นก็เหมาะกับ นะครับ ที่คนที่ต้องการความอึดนะครับก็ใส่ตัวนี้ได้ นะครับเพราะฉะนั้น5ธาตุ8ทิศก็ใช้ได้สรุปมังกรพยัคฆ์ใช้ได้นะครับ5ธาตุ8ทิศจะใส่กับทีมพิตกี้ก็ใช้ได้9เอียงไร้สภาวะบอกว่า นะครับ critical จอมยุทธอาชีพสายฝ่ามือกับกระบี่ในทีมบวก 10% และ damage critical บวก 10% อันนี้เราตัดทิ้งนะครับ เพราะว่าของเรามันเป็นสาย skill นะครับ เพราะฉะนั้น ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้ใช้อะไรเท่าไหร่ครับ ก็จะตกรอบไปหนึ่งอัน ก็เอี่ยม ใช้ได้ก็คือมังกรพยัคฆ์กับ5ธาตุ8ทิศ ทีนี้มาดูธุลีสองหลัก ง่วงมากๆเลยครับแทบจะสลบแล้วตอนนี้ ธุลีสองลักบอกว่ากำหนดเบอร์2โอ้ยมัน เบอร์2เป็นประตูตาย โจมตี-5เลือดบวก8กำหนดเบอร์4เป็นประตูเป็นผมว่าไอ้ธุลีสองลักที่ผมดูอะ อย่างที่เคยรีวิวไปในตอนก่อนนะครับมันเหมาะกับทีมตายเกิดนะครับทีม พิษผมว่าเฉยๆ แต่จะใช้ก็ได้นะครับก็ดีกว่าไม่ใช้นะครับถ้าไม่มีค่ายกลอื่นใช้จะใช้ค่ายกลนี้ก็ดีครับ ก็ใช้ได้อยู่ ทีนี้มาที่ค่ายกลตีสุนัข ค่ายกลตีสุนัขอย่างที่บอกครับมันดีอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าเราต้องทำไปที่เลเวล2นะครับเลเวล1ก็คือใช้หินค่ายกล ชิ้นละ1เม็ดนะครับพอเลเวล2มันจะรู้สึกจะเพิ่มเป็น สีละ2เม็ดนะครับเพราะฉะนั้นใช้หนักอยู่ โอเคครับในเรื่องค่ายกลก็จะประมาณนี้ นะครับ ทีนี้มาดูอีกนิดนึงครับ โดยหลักแล้วเนี่ย จะชอบผมจะพบคำถามบ่อยมากเลย ในทีมพิษนะครับว่าระหว่างลี้มกโช้วกับตูยีเนี่ยเลือกอะไรดี นะครับต้องบอกก่อนนะครับ ลี้มกโช้วเนี่ยจุดเด่นมันคือมันมีพวก skill ล่อลวงครับทำให้ศัตรูถ้าติดแล้วไปตีกันเอง ครับส่วนตูยีเนี่ยมันไม่ได้มีอย่างนั้นมันมีดีแค่ว่าพิษมันแรง เดี๋ยวไว้รีวิวตูยีแล้วผมจะมาเทียบไปดูนะครับรีวิวพิษของตูยีมันจะแรงกว่า นะครับและเป็นระดับมหากาพย์ทั้งคู่เพราะฉะนั้นท่านชอบตัวไหนฉันก็เลือกสักตัวนะครับใส่ไว้ในทีมพิษของท่านหรืออย่างที่บอกจะใส่สองตัวเลยก็ได้ครับทั้งตูยีและ นะครับลี้มกโช้วเลยก็ได้ โดยหลักของทีมพิษที่เกี่ยวข้องกับลี้มกโช้วก็จะประมาณนี้นะครับ และเดี๋ยววันต่อไปเราก็จะไปรีวิวตัวถัดไปนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่ นะครับเสียสละเวลามาดูคลิปรีวิวตัวละคร นะครับลี้มกโช้วไว้เจอกันวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ